สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้ยังไม่มีเมนูนำเสนอจ้าเป็นยำขนมจีนน้ำปลาร้าจ้านี่ก็มีปลาทูพร้อมใส่ปลาทูพร้อมบ่มี
จ้า
ครบเลยมื้อนี้ ก็มีบักถั่วจ้าถั่วยาวแม่ว่าเอ้ยก็
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวจ้าแล้วก็เป็นหมูยอน้องเนยปิ้งเรียบร้อยจ้าก็มีพริกไร้เม็ดเอาให้เบิดเลยมื้อนี้
พริกหยังก็
แล้วก็
บักนาว <laughs> นาวไหลเม็ด
ไร้
บ่แม่นพริกไหลเม็ด
เอาก็ยังมีมันทานพริกเนาะผสมกันได้เป็นพันธุ์ใหม่ ลองปลูกเบิ่ง <laughs> แล้วก็มีผักหอมร่วมจ้าก็หอมแดงซอยเรียบร้อย แล้วก็พริกไร้เม็ดจ้ะนี่
<laughs> ว่าสิว่าบักนาวไหลเม็ดติพริกไหลเม็ดติ
บางนาวไร้เม็ดจ้ะนี่เรียกได้แม่มันทันพริกกับอยู่เนาะก็มีผงชูรสจากแกงปรุงพริกผง น้ำปลาร้าจ้ะ นางเอกว่าเป็นยังไงนี่นี่คือพระเอกจ้ะข้าวปุ้น
จ้า
นี่คือน่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บจ้ะ
จ้ามันซื้อมาดุนสุดท้ายแล้วมันเลยอยากแห้ง
ว่าเป็นหยังนี่แหละคือแซ่บกูว่าใส่น้ำตาลทรายใส่แม่
บ่เอานั่นล่ะ
ยังหอมติ จ้ะนี่พริกไร้เม็ด
เดี๋ยวแม่น้ำปลาก่อน
ต้องไปหาซื้อเบิ่งได้มินแม่มันสิเอาตรงไหนมาเผ็ดแบบพริกไร้เม็ด ส่วนผสมเผ็ดสุดก็คือเม็ดมันมันมี
จ้ะ
พริก อย่างงี้อีแม่ว่ากินเน้นหอมได้เลยสั่นนี่หอมมาสั่น
เริ่มเลยจ้าบัดทีนี้
มาเฮ็ดกันเลย เมนูง่ายๆจ้ะมื้อนี้ อีแม่คิดอยาก
<laughs> แม่คิดอยากเลย
ทั้งเมนูนี่มันเป็นเมนูกินเล่นเนาะ
จ้า
จ้ะ
เฮ็ดให้มันละลายกันนะ
เอาน้ำปลาร้าของมีจ้ะสูตรเด็ด คลิปต้มก็มีจ้ะคลิปหลังๆที่เนยเห็นลงไปเบิ่งย้อนหลังกันเลยจ้า
สามแล้วบ่ลุง สิใส่หลายเติบเด้เพราะว่ามันบ่เค็มไงสี่
สามแล้วสามแล้ว โอ
น้ำข้าว้ปุ้นเฮาหลายเด้อ้วนข้าวปุ้นสองเปาะ
น้ำปลาร้าน้ำข้าวปุ้นว่าซั่นมันว่า มื้อนี้เป็นหยังเนาะแม่เฮ็ด คือเอาสองอย่างมาผสมกัน
เฮ็ดให้มันละลายกัน
จ้ะเอาน้ำตาลปี๊บมาละลาย น้ำปลาร้า เสริมน้ำเปล่าแม่
อื
คือเก่าจ้ะในก็สิพยายามบ่ตัดออกจ้ะ คลิปล่าสุดเป็นไงแม่เฮ็ด
รับรอง
ใช่ไหม
ฮะ
คลิปล่าสุด
คนเบิ่งบ่ทันใด
แม่น
คนเบิ่งบ่ทันหลายอยู่จ้า แต่ว่าเป็นคือ2-3คลิปมัน
ย่านได้เอิ้นแม่น้องฟางมากินน้ำอยู่จ้ะนี่
<laughs> กันได้เบิ่งคือกันมีคนเข้าเบิ่งคือเหมือนแม่น้องฟางมาจ้าฮอดเดือนหน้าคือสิเฮ็ดได้อั่นโฆษณาเข้าอยู่เนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้ะ แม่ก็ย้านมันน่าเบื่อได้มีเอาชายอะไรเงี้ยเนาะมีคนมาเสริมแหน่ก็มี
โอ้ยจักสิพาลูกพาหลานไปไสแม่น
ไปหลังบ้านมาเฮาแม่แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกจ้ะจื้นหลังบ้านถ่ายบ่ได้
สิพาน้องฟางบุกบ้านแม่น้องสิพาน้องฟางบุกบ้านแม่น้องฟางอยู่น้องฟางไปบ่ฟาง
อย่า มันจะไปดีก็ขอให้บรรยากาศที่ดีก็นี่จ้ะ
<laughs>
มื้อนี้ว่าสิเข้าไปในบ้านแม่มื้อนี้ก็บ่ได้จ้ามันจื้นฝนตกฝนรินตลอดเวลานี่จ้าครึ้มเลยมื้อนี้บ่ค่อยมีแดด
หมุนคักบ่
ต่อไปก็ใส่พริกเลยอู้คือใส่หน่อยแท้
โอ้มันมีอีกเด้ลูกพี่
อู้นี่หน่อยเด้ อ๋อ มันตรงข้ามกันนิดนึงแม่นบ่แม่ อู้หน่อย
เฮ็ดอันน้ำตาลเปียจักบาทก่อน บ่ได้เอาไปตั้งไฟเนาะเนาะ มันแข็ง
แม่แต่ว่ามื้อใดมีแบบของส้มๆแบบของกินแบบเล่นๆหลายๆเนาะสิเฮ็ดคลิปลงสู่เบิ่งอยู่จ้า อยากเฮ็ดได้มีเฮ็ด
จ้ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่มักต้องมักอันเขาเรียกว่ามักค้อ
รวมสมติ
แม่นหั้นมีอีหลีครบอีหลีก็สิเฮ็ดสู่เบิ่งอยู่จ้า ได้มาเที่ยเทียนบ่ อันนั้นเด้ มีแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะ
จ้ะ
ได้มาพร้อมกัน ต่อไปก็โอ้ยเมื่อกี้ใส่ผงชูรสจ้า
เบิ่งบ่ทันบ่เห็นเด้ติเนย
น้องเนยคาเว้าอยู่จ้า
หนึ่ง
อันได้เว้าคือเว้าโดน
ไร้เม็ดอีหลีจ้ะนี่
หือ บักนาวไร้เม็ด จะเอามาปลูกแถมมีอีก
หน่วยเดียวเด้นี่ เอ้อ
โอ้
เอ้ย
เอามาปลูกว่ามีอีก
สั่งเจ้าอยู่
ซื้อต้น มาปลูก
แต่ก็ปลูกใส่แม่ว่า
ปลูกใส่ก็ได้ดอกแล้วดกก็ได้นี่เห็นเฮียนหมู่แล้ววะ
ใส่อีกบ่เนย เปรี้ยวๆบ่
ใส่อีกโลดใส่อีกโลดเบิ่งข้าวปุ้นเฮาแหน่ พู้น สองกระเป๋า
เฮ็ดเพื่ออ้ายนำ
จ้า
เฮ็ดปกเดียวอ้ายบ่ได้กินนำน้องฟาง
มาแม่น้อย แก้วนี่ครับ ยังก็มีแม่ ใบเตยอ้ายมันตั้งชื่อใบเตย
เฮ็ดง่ายๆจ้ะแซ่บๆน้ำลายแตกเลยเนาะฟางเนาะ นี่แม่ชอบถั่ว ใส่ถั่วเยอะๆซื้อมากำละ10
ยำกรุบๆเลย
บาทใส่เบิดเลย
หน้าฝนบ่แม่ช่วงนี้
จ้า ฝนกำลังจะเล็งแล้วมันบ่แห้งจ้ะ
แม่นติ
มันลิ้นเบิดมือที่เอาคอยเที่ยวแห้งอยู่นี่
คือร้อนแท้ซั้นน่ะยามวัน
มันเอาแล้วก็มันก็ลิ้นมาปานนั้นเนาะ
ขนาดฝนรินก็ยังแบบร้อนอยู่แหม บู๊ หมูยอแหม
โอ้ยว่าซั่นน่ะเมื่อยว่ะ
อี
ดำเลยเด้นี่
กิน ดำเลย
ทั้งพริกทั้งหอม
น้องเนยเกือบไห้จ้ามื้อนี้
ผักชีใบเลื่อยจ้าแล้วก็หัวหอม ผักบัว ครบทีมเลย
อันหั่นหอมแดงมันเข้าตา โอ้ แต่ส่วนผสมก็สิเต็มล่ะยังบ่ได้ใส่ข้าวปุ้นอยู่ จ้ะปลาทูเฮ็ดจั่งใดแม่ยินแม่เอามาตำบ่
เอาใส่เลยลูก
หรือว่าบีใส่เลย
บีใส่เลย
ส่วนมากก็สิยำแต่ข้าวปุ้นแบบใส่พวกแนวอื่นเนาะ ใส่หมูยอใส่ซุนี้
เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเล็มจ้ำ
โอ้เห็นจั่งซี้แล้วกินลาบเทาให้แม่
แม่น
มีหอยเนาะมีปลาทูมีถั่วจั่งซี้โอ้ลาบเทา
จ้ะ
ช่วงนี้มันบ่มีบ่มีแม่
โอ้ยมันน้ำมัน บ่ทันละหลายปานใดอยู่ลูกเลยบ่อยากกิน
อืม
ใส่สองตัวจ้าปลาทู
จ้า เอ้าก็บ่ใส่สามตัวโลด
อันนึงเอาไว้ถ้าสู้ข้างหน้าก็ได้
กว่าละสิว่าเพราะว่าข้าวปุ้นมันหลายคักค่ะเดะสองปุก
เอาไว้ถ้าสู้ข้างหน้าบ่อยาก
จ้า โอ้ ยำข้าวปุ้นดิ สวยเป็นไงมาอีสัวข้าวปุ้น
สวนกันได้คือตำคือหมกหุ่งนี่แหล้วลุง อันนี้เราบ่ได้ตำเด้เนี่ย ข้าวปุ้นมีสองสีจ้ะ
จ้า
<laughs> สีนี่แป้งเหลือง
ส่วนก็สิมีแต่แนวสีเนาะแม่เนาะแบบแนวตำๆ
งาม จ้า
แนวอีสานอีสานอีหลีบ่ค่อยมี
อุ้ยเฮ็ดปอกเดียวบ่เต็มบ่เนย
แล้วก็ยังว่ามันหลายอยู่เดะ ปอกเดียวก็ได้บ่แม่
เนาะพอดีคนแหม
ปูหมูยอสองอัน
เดี๋ยวเด้อใจเย็นๆ อย่าเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่เด้อจ้าเด้อ
เวลาผ่านไปแล้ว7 นาทีแล้วแม่หยิบ บ่โดนหรอกเนาะจ้า7 นาที
<laughs> เย็นบ้านเจ้าตีคือน้ำลวกไก่สิว่าได้ติลุง
น้ำลวกไก่เหนียวโอ้ ฮ้อนเติบเด้
เอ้าแม่เอานี่ซักตอนมุนเบิดแล้ว
จ้า
ไม่ได้
จานนี้ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงถาดเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งเอาแม่เฮ็ดหยังน่ะ
ที่ให้น้องฟางจ้ะ
ให้น้องฟางจ้ะโอ้แม่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนำซั่นน่ะจ้ะโดนๆเฮ็ดเที่ย
บ่ได้เฮ็ดเบิ่งสิกินเลยลูก
โอ้บ่หลายโพดนั่นแม่
แม่สิเฮ็ดให้น้องซื้อบ่ต้องทายก็ได้
จ้ะ จังบอกขั้นตอนตอนเกี่ยวติแม่
จ้า
จ้ะก็แล้วล่ะจ้าที่น้องเนยเฮ็ดให้เบิ่งเลยนี่ก็สิตัดไปตอน กินกันเลย
ดีจ้า
สวัสดีจ้ายังเนาะ
กินเยอะ <laughs> กินยำกับปุ่นน้ำกันเด้อจ้าอุ้ยแม่คนหลายอัน ฝีมือตกแล้วนี่ มันมุน แต่ว่าแซ่บ
บ่ หัดเองเลยมาตักเองเลยบ่ตักให้มื้อนี้
จงไว้ไอ้ฟ้าความดิ ได้หลายแต่น้อยๆเนาะ หลายน้ำเครื่องบ้าง
เอาแม่ให้น้องนะ
กินดิบๆบ่มีอันนั้นเลย มันมีผักเว้ย
หวัดดีจ้ามาจ้าจิ้มกันจ้าบัดที่นี่ พอตอนกินแล้ว ยำข้าวปุ้นจ้ะยำข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
มือเลยบ่เลย มันมุนไหมลูก
แมนมือเลย
พ่อแม่คนขักพวก
เพราะมันยัง ยังแสบเขาเส้นเขาเนื้อ
<laughs> จังผลเนื้อเอาลองฟังกับแซ่บๆเลย
มันแค่มีแม่มาปวด
มันตำพิเศษแม่น โอ้ พอดี
มันเลยเป็นทางสมว่ะอันนี้ ข้าวปุ้นนี่ปรุงไว้บ่ได้จ้ะ เค็มไว้
จะออกเปรี้ยวนิดๆก็ตัดกันพอดีแม่ว่าพอดีตัดหวานตัดพร้อม
เฮ้ย แม่ลองฟังใส่ยังไงกันแม่
ใส่บักนาวใส่ชูรสใส่น้ำปลา ก็เอานี่ใส่หน่อยหนึงสมๆกันไว้ล่ะพอดีแซ่บ
ถั่วฝักยาวจ้ะกับ หมูยอของน้องฟางผสมบ่ใส่พริก ยานอนเผ็ดโพด เดี๋ยวไปกินน้ำฟางกินเขาก่อน ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะเป็นคนอีสานอีสานบ้านๆเลย มือผักเนาะ
ไปสวยผักมันเบิด
มีถั่วพูโอ้แซ่บ
มันเบิดก่อน กินตัวฟักยาวฉัน
เมนูสิล่ะจ้ะ กินน้ำช่วงบ่ายๆเนาะบรรยากาศที่ดีนี่
จ้า
โอ้ แซ่บ มีหัวหอยอย่างโอเคค่ะ แม่แซ่บแม่สูตรนี้แซ่บทำขายได้
แซ่บค่ะ
พูดกันสิขายได้บ่แม่
<laughs>
ไม่ถามแม่ตลอดจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นได้กินแซ่บ เนี่ยบ่ขายบ่แม่เพิ่นก็ว่าหึ
ของมันแพงเนาะลูก
จ้ะ
ตลาดมันเจ้าก็บ่ให้มีหลายเด้มีน้อยๆคนเด้ลูก
ถ้าร้านค้ามันเข้าไปบ่ค่อยเปิดแม่ตามร้านค้า
ดูเลาะเอาให้อยู่ นี่นะฟัง
ช่วงนี้โควิดแรงเนาะแม่เนาะ
นี่ของฟังกันเด้อ
มีแต่กราบขออภัยหลายๆจ้ะว่าบ้านน้องเนยนี่อยู่ใกล้ถนนแฮง รถอีตุ๊ด
เอาอีตุด
รถหยังนี่ <laughs> รถอีตุ๊กรถอีหยังอะแม่หลายหยังรถอีแตนน่ะบ่
อืม
รถพ่วงก็มีจากไกลไปไกลมา ช่างดังแม่
ต้องได้เอาซ้อน มาสดหมกทั่ว
โอ้ย นำเอาซองก็สั่งแม่มาไว้มักทั่วมันอ่ะแม่
อืม กินบ่ถึงเนาะ
อืม
มันหยิบเทื่อละอันบ่ได้ แม่เฮ็ดแม่คนดนโพดแม่นาย ผิดสูตรเลย
มีข้าวต้มมาแล้วฟัง แม่ เฮ้ย แม่ต้มเขาไว้จ้ามื้อนี้น้องว่างกินบะหมี่น่ะ
กินเจ้าน้องฟังบ่ค่อยมักนะแต่กิน เพราะว่า บ่มีแนวกินบ่ฟังต้มข้าวก็เลยจะกิน มีตำฮงกินตำฮงนะเพิ่น
นี่ล่ะฟางบ่อยากให้กินน้ำ บ่อยากเอาน้ำตักให้น้ำให้กินเห็นไหม มันบ่กินข้าวน้องฟางสิมากินน้ำมันอยู่ใกล้น้ำ
เผ็ดบ่ฟัง น้องฟังบ่เผ็ดดอก น้องฟังบ่เผ็ดคือของปลาอิดเด้ <laughs> โอ้โหกินมะขวน
มันสิว่าเผ็ดปานใดแม่ กินน้ำบ่ถึงอันพริกอันที่มีซอยไว้ไหมกับหอมแดง โอ้ย
มันว่ามันเข้ากันดี มีส้มมีเปรี้ยวมีส้มแล้วก็มีหวานตัดนะ แถมชูรสอีกนัวๆเลย มาเด้อจ้า
เผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีจ้ะ
แม่อิ่มแล้ว ว่าถึงจะตอนหมูยอบ่เบิดเลย
มันพูดอย่างนี้
เผ็ดดิ เอาไว้
อืม
ฟังมักเลยปลาทู เดี๋ยวไปกินกับข้าวเนาะลูก
เอาฟังเอา แฟนคลับคิดถึงเงินน่ะ บ่เห็นโดนดิ อยากมากินนี่ฟังแม่มามือไทย จ้ะมันครบไปเลยหมูยอ ปลาทู อืม มันอยู่ไทยไหมครับ มันอยู่ไทยบ่มีกิ่งมาเฮ็ด
ยึดบ่ได้ โอ้ยมันดำลูกเอาไว้ก่อน อย่าปิดคลิปเขาเดียว
แบบ มันก็แบบ ทำ ปลาเผ็ดอยู่
น้องเผ็ดเด้นี่ เป็นกินหมูยอ
ไปกินถืออะไรนะพี่ จ้าสำหรับคลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจกดแชร์ได้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
งั้นเดี๋ยวจ้าบ๊ายบาย
เฮ็ดอีหลี
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณนะจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณอีหลี
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่มาเยี่ยมตามแม่จ้า บ๊ายบาย